จมูก
อืม
คุณหมอมีถามมาว่าพ่นถูกวิธีหรือเปล่าเชอแตมจะได้ฟังด้วยเพราะเชอแตมพ่นเอง
อ่
แบบปรึกษาคุณหมอว่าเชอแตม
ค่ะ
าโอเค
อาจจะพ่นผิดวิธีก็ได้
ถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับคุณหมอฮะเชิญฮะ
ค่ะ ยาพ่นจมูกรักษาภูมิแพ้นะคะก็คือจุดประสงค์หลักเพื่อลดอาการบวมคัดคั่งของจมูก
ครับ ครับ
การที่จะพ่นยาเนี่ยคือจะต้องพ่นยาเล็งไปที่ตาดำข้างเดียวกัน ใส่ในรูจมูกเล็งไปที่ตาดำข้างเดียวกัน
ข้างไหนข้างนั้นใช่ไหมฮะคุณหมอ
ข้างไหนข้างนั้นด้านซ้ายก็ไปด้านตาดำด้านซ้าย
ถ้าขวาไปซ้ายไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะต้องด้านออกข้างนอกออกด้านนอกอ่ะ
อย่างนี้นะทุกคน พอเข้าไปปุ๊บแล้วให้มันตรงตาดำฝั่ง
ใช่ตรงตาดำ
ข้างเดียวกันนะครับ
เพราะเราต้องการให้ไปที่ติ่งจมูก
อ่า
ติ่งจมูกจะอยู่ด้านข้างค่ะตรงกลางเป็นผนังกั้นจมูกแล้วก็นี่เป็นติ่งจมูกเนาะแล้วเวลาเราพ่นจมูกก็คือต้องการให้ยามันไปที่จุดนี้จะได้ลดอาการบวมค่ะคือบางคนก็คือถ้าสมมติว่ามันบวมมากๆพ่นตรงๆมันก็ถึงแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้บวมมากมันเริ่มบวมลดลงละมันก็ต้องให้ไปด้านนี้เพื่อสเปรย์ยาจะได้เข้าไปทางด้านนี้ได้เต็มที่
ครับ อือฮึอือฮึ ครับ อืมอืม โอ้นี่ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้เลยนะ
ใช่ไม่เคยรู้
ค่ะ
ไม่เคยรู้เลยนะ
ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีน้ำมูกเยอะนะคะการล้างจมูกก่อนจะช่วย
นี่ ครับ อ่า
ล้างจมูกเพื่อล้างเอาน้ำมูกเอาเมือกออกก่อนยามจะได้ไปติดที่เยื่อบุจมูกได้ดี
แล้วค่อยพ่นเข้าไปนะครับเพื่อคุณภาพในการพ่นจะได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ